นงม, okay, งอมโอเคย้อนสบัสดีสวัยดีทำ้งรุ่นทาร์และน้องเกย์ยูรุคอยชานิรววาจายกี้แมนชนแนลอีกเชนเคยเนะากะลากลับมาอีกคลิปหนึ่งเนาะัาจากที่หางหายไปโดดเลยล่าสุดคลิปล่าสุดนี้ก็ประมาณสองเดือนเนาะล่าสุดเลยเป็นเพงรีแอคชั่นของเพลง,งโสภาหนาของลูกเคสมองเนาะหายไปแล้ว อาจจะ,ะคาดคานล้วโอเคแล้วเนี่ยวันนี้เนะาะฮะกลับมากับคลิปรีแอคชั่นเดชินไก่กับคลิป action, กลกลป,ปกติเอาสิอ่ารีแอคชั่นเพลงเป็นมิวสิควิดีโอนอะเป็นเพลงเนาะแต่มือนฮะซิมารีแอคชั่นของหนังนะตัวอย่างแรกของสปายเดมันน์ฟาเฟนเนาะเฮ้ยบอแมนสไปเดอร์แมน์โนเวทโฮมเนาะเป็นตัวอย่างที่นีดของสไปเดอร์แมน์โนเวทโฮมเนาะ เป็นภาคสามของ s p i d e r m เวอร์ชั่นใหม่โอเคมาเวลาสิมาบังกันเลยนี่มีชื่อคิบา่าตัวอย่างแรกตัวอย่างภาพยนตร์เวอร์ชันแรกแฮชแท็ก Spiderman No Way Home นะออฟฟิเชียลซับไทยตอนนี้เขาสิบบ่งในช่องของ Sony Pictures นะท่าน,น <S 2> <S 2> <S จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้การเดิมพันยิ่งของสุดยอด ซูเปอร์ฮีโร่ตลอดการากำลังจะอุบัติสิ้นสุดการรอคอยกับตัวอย่างเวอร์ชันแรกสเอร์แมนหนึ่งสี่ฉายในชายในวันที่เท่าธันวาเนาะในโลกภาพยนตร์อีกประมาณสี่เดือนพุดเ์ามาหลายแล้วอ่ะหาทางไปเบิงกันเลยดีกว่ายังไม่เคยเบิงเลยนะดูก,กันเลยดีกว่า Let's go baby ใหญ่แปับ let's go oh look at this this is a good one some suggest that parker's powers include the male spider's ability to hypnotize females stop come on <laughs> yes my spider <laughs> can we just like stay up here all day it is so crazy down there that's right folks spider-man is in fact peter parker จากภักที่แล้วนะก็สไปเดอร์แมนก็คนที่ฮูล่าว่าสไปเดอร์แมนเป็นไผ่ Nope. ล่าจาก,กันถ้ายไไดบบ้เบิงเนาะสปอยเลยว่าเนี่ยน,นายจะมีคนเบนิรนวนนแล้วก,ก็คือตอนทายเรียงมันบ่ก็คืออ่ามิสเตอรทายคลิไฟกันวมาเปิดเผยประมาณน,ะน,นี้ต่อ The drones that are yours Does any part of you feel relieved about all this? What do you mean? Now that everybody knows, you don't really have to hide or lie to people. The record I never wanted to. Leave. But how do you tell someone that you're Spider-Man? Now everybody knows. But this isn't about me. God, so I know why home, you are Spider-Man, บหัวมิสเตอร์เรียเป็นคนบดีก็เลยนาวิอบอาจจะถึกไรถึกค่ะความพิษโอยังวะ This is hurting a lot of people ป้าเมย์ป้าเมย์อยากแคมป์ Sorry m a r ล Studio So Peter What do I owe the pleasure? I'm sorry to bother you, sir. Please, we to have the universe together. I think we're beyond you calling me sir. <laughs> yeah. Okay, Stephen. That feels weird, but I'll allow it. What? When Mysterio revealed so, my that... identity, my entire life got screwed up. I was wondering if maybe you could make it so that he never did. Strange. Don't cast that spell. It's, it's too dangerous. dangerous. i up. To... Fine. I won't. Entire world is about See, to not... the Peter Parker, Spider-Man. Wait, everyone! Can't some people still know? That's not how the spell works. So M.J. is gonna forget about everything we've ever been through? Stop tampering with the spell! Oh my God, Ned! He's my best friend. Well, my Aunt May should really oh, stop talking. What just happened? tampered with the stability of space-time multiverse is a concept about mm -hmm. which we know frighteningly little you are trying to live two different lives the longer you do it the more dangerous it becomes <laughs> be careful what you wish for parker เสียงปะเสียงปะตรงนี้ำมซุงน่ตัวสุดท้ายอย่างเสียงเหรอวะเสียงแล้วก็ตัวตัวตัวนี่ออกมานะมีเนอผากของปีเตอร์ปาเกอร์นสเปรแมน เแรกๆเลยนะโอเคครับด็อกเตอร์ออคติปุสออสติปุสออสติปุสวัดเดวบัคกระเปิดเรื่องออกมาก็จะเรียนแบบนี่เนาะเอ็นเจกับพัคเกอร์มานอนเล่นกันแบบอ่าเซรีฮงว่าเนื้อเรื่องของมันก็ถึงโลกนี้เชรีฮงบอกเลยว่าปีเตอร์พัคเกอร์เอ้ยสเประเดมานแมนไพร์อ่า ต่อไปก็โดยที่หวัวูแล้วก็ะชืดมันจะมีออกมามาถืกจับไปใส่กุญแจมือไว้แล้วก็อาจจะถืกนี้ออกมากาวามมมากว่าคอมแม่นว่าปฏิเห็ดผิดนะมาว่ะแล้วก็ามิสเตอริโอตึ๊งแล้วก็จะเปเรเม่ร์นับไปฮานอ่าดอกเตรสเตนนะเห็นบ่าในดรสเตนใสเ่สเสื้อแบบกันหนาวนะ นหักไปอีกแบบนี่เราก็ในอีกฉากหนึ่งเขาจะเห็นสไปเดนแมนเสื้อสุดดำสุดโสด,ดำอาจจะเป็นแบบไมโบะเราจะเรจะเป็นชุดไม่มาแล้วก็มาหาด็อกเตอร์เอ้ด็อกเตอร์สเตนนี่ก็พอว่าสไปเดนแมนอยให้ท,ทุกคนลืมว่าสไปเดนแมนเป็นไทยนะอย่าให้ทุกคนลืมไปหมดเลย มาสัากแต่ก็มีแบบสีตีอลังการมาแล้วบางวันในเลยจะเป็นอไนะไรตอนเนาะแล้วก็มาแล้วก็คือดรออสเอาอะไรไปเตะลงไปเนาะก็คือว่าดีเลยเป็นตัวยางแขคงิีทีออกมาอยากเบิ่งแฮงสองภาคนี้เบิ่งก็เป็นเป็นหไยเป็นพันรอบฮอบถ่าเดินสนะิบสองอ่ะถ่ายปีอาจจะได้เห็นกับ พารมีพารแน่นอนดีแน่นต่อประกันเอมาชิดีระดับไหนนะโอเคโอเคก็บจุฬา้นกันคิดนีเนาะถ้าไปนํมากิดนี่เคายยิ่กกดไลค์ชซับสไครต์เนาเป็นอจใการให้คิปต่อไปสลัมนี่เนาะตรก็ขอบ้านบายดีนฝากคิปไปนํำดฝากช่องเด้สี